สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง คิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ วันนี้ คิตตี้จัง Channel จะพามาทำคลิป วิธีกรวดน้ำ ทุกวันแบบง่ายๆ และได้ผลค่ะ ทำแล้วชีวิตดีขึ้นทันตา เป็นวิธี ที่กรวดน้ำลงดินที่ถูกต้องและเห็นผลดีที่สุด แชร์และส่งต่อคลิปนี้เป็นธรรมทานกัน เป็นต่อๆไป ด้วยนะคะ ขั้นแรก ให้เด็ดใบไม้มาหนึ่งใบค่ะ ใบอะไรก็ได้นะคะ แบบนี้ นะคะ ใบไม้นะคะ แล้วคว่ำหน้าใบลงแบบนี้ วางลงกับพื้นใต้ต้นไม้ค่ะ คว่ำลงแบบนี้นะคะ วางลงกับพื้นใต้ต้นไม้ ทำจิตใจให้สงบ แล้วทำการเทน้ำลงที่ด้านหลังใบไม้ ให้เทน้ำลงที่หลังใบไม้แบบนี้ แล้วกล่าวดังนี้นะคะ ข้าพเจ้าชื่อ นามสกุลเอ่ยให้ถูกต้องชัดเจน ของตัวเองนะคะ เอ่ยให้ถูกต้องชัดเจน แล้วกล่าวตามนี้เลยนะคะ ง่ายๆค่ะ ขออุทิศส่วนกุศลที่ได้กระทำในวันนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ทั้งที่มีตัวตน และไม่มีตัวตนที่สัมผัสได้ และสัมผัสไม่ได้ กรรมที่ข้าพเจ้าได้ทำร่วมกัน ข้าพเจ้าขอตัดกรรม ซึ่งกันและกัน ข้าพเจ้าขอฝากบุญกุศล ที่ได้กระทำในครั้งนี้ ให้แก่พระแม่คงคา และพระแม่ธรณี ขอส่งผลบุญนี้ ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ สาธุ เป็นไปได้ ให้หาเวลาว่างกรวดน้ำลงดิน สั้นๆง่ายๆ แบบนี้ได้ทุกวันนะคะ เห็นผลทันตาจริงๆค่ะ ลองทำดูนะคะ สำหรับวันนี้ คิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ